ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับวันนี้อยู่กับผมจ้าจาก Channel Exotic Reals อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวงูชนิดหนึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆที่ได้ดูปกคลิปนะครับก็จะเห็นแล้วครับว่ามันคืองูทางมะพร้าวดำนั่นเองนะครับก็ก่อนอื่นนะครับผมอยากจะขออธิบายก่อนนะครับว่างูชนิดนี้นะครับผมไม่ได้เลี้ยงนะครับผม นำมาเพื่อการรีวิวแล้วนะครับแล้วก็จะเอาไปปล่อยต่อนะครับก็คือรีวิวเสร็จปุ๊บก็เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับแล้วก็อยากจะอธิบายนะครับไปในหลายๆคลิปนะครับที่ผมได้ทำการรีวิวงูที่ติดพรบนะครับ คือในแต่ละคลิปนั้นอ่ะผมก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับว่าผมไม่ได้เลี้ยงนะครับผมนำมาเพื่อถ่ายคลิปเฉยๆแต่ว่าอาจจะมีบางคนเนี่ยที่แบบว่า ดูคลิปไม่จบนะครับแล้วก็มาบอกว่า คุณเลี้ยงงูติดพรบมันไม่ถูกกฎหมายนะครับใช่มันไม่ถูกครับผมก็ไม่ได้เลี้ยงนะครับแต่ว่าผมนำมาเพื่อการรีวิวแล้วก็นำไปปล่อยต่อแต่ว่าหลายๆคนนะอาจจะไม่ได้ดูจนจบไงก็เลยไม่ได้ถึงช่วงที่ผมอธิบายนะครับว่าผมไม่ได้เลี้ยงนะครับก็ พูดพร่ำทำเพลงไปเยอะแล้วนะครับวันนี้ก็ จะไปดูน้องงูทางมะพร้าวดำกันเลยนะครับว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับก็สำหรับงูทางมะพร้าวดำนะครับก็จะเป็นหนึ่งนะครับใน งูในตระกูลทางมะพร้าวนะครับโดยก็จะมีทั้งหมด4ชนิดนะครับก็คืองูทางมะพร้าวดำทางมะพร้าวแดงทางมะพร้าวเขียวแล้วก็ทางมะพร้าวธรรมดานะครับโดยทางมะพร้าวแดงเนี่ยนะครับรู้สึกว่าจะมีชนิดย่อยแยกเป็น2ชนิดนะครับอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ทำการ ศึกษาเพิ่มเติมนะแต่น่าจะมี2ชนิดนะครับเท่าที่ผมศึกษามาเนาะก็ สำหรับงู ทางมะพร้าวดำนะครับก็จะเป็นงูที่ไม่มีพิษนะครับโดยจะมีความยาวนะครับประมาณ 1.8 เมตรถึง2เมตรนะครับก็ ถือเป็นงูที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่างูประมาณปานกลางแล้วกันเนาะไม่ถึงกับเป็นงูใหญ่เนาะครับสำหรับเรื่องสีเรื่องลักษณะทางกายภาพอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามีสีสันอย่างไรพอดีว่าผมอธิบายอะไรพวกนี้ไม่ค่อยเก่งนะครับเดี๋ยวก็จะอธิบายให้ดูคร่าวๆนะครับแล้วก็จะเอารูปน้องงูขึ้นให้ดูนะครับโอเค
ครับสำหรับสีสันหรือลวดลายของงูทางมะพร้าวดำนะครับ ก็ ลวดลายนะครับ จะสังเกตนะครับตั้งแต่บริเวณส่วนหัวมาถึงประมาณบริเวณกลางตัวนะครับ จะมีลวดลาย ที่คล้ายๆกับงูทางมะพร้าวธรรมดานะครับ แต่ว่าสีของเขาเนี่ยจะมีความเป็นสีที่เป็นสีดำนะครับ สีออกดำๆสีออกเข้มๆหน่อยนะครับ ทรงสันกลางหลังนะครับก็จะเป็นสีเขาเรียกสีอะไรสีส้มเหลืองเหรอ สีน้ำตาลไหมเหรอประมาณนั้นนะครับ ส่วนตัวนะครับก็จะมองนะครับว่ามันก็ยังคล้ายงูทางมะพร้าวธรรมดาอยู่นะครับ เพียงแต่สีสันเนี่ยจะออกไปทางเข้มกว่านะครับ แล้วก็นิสัยเนี่ยจะดูห้าวน้อยกว่าเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เป็นสีท้องของเขานะครับ จะมีความเป็นสีขาวออกหม่นๆหน่อยนะครับ ครับก็คือผมนะครับมาไม่ได้เก่งเรื่องของการ อธิบายในเรื่องของลักษณะของงูแต่ละชนิดขนาดนั้นนะครับ แต่จากที่ผมเห็นความแตกต่างของงูทางมะพร้าวดำกับงูทางมะพร้าวธรรมดานะครับ ก็คือ สีของงูทางมะพร้าวธรรมดาเนี่ยจะเป็นสีในลักษณะของสีที่สว่างหน่อยนะครับ จะออกสีเหลืองๆกับสีขาวๆนะครับ ส่วนงูทางมะพร้าวดำนะครับ จะออกไปทางสีเทานะครับ จนถึงสีดำนะครับ จะเห็นได้เลยว่าครึ่งตัวทางด้านหลังเนี่ยจะออกไปทางสีเทาถึงดำเลยนะครับ ส่วนกลางหลังเนี่ยจะยังเป็นสีส้มเหลืองอยู่นะครับ
ครับ สำหรับงูทางมะพร้าวดำนะครับจะเป็นงูนะครับที่พบได้ตามป่าดิบชื้นนะครับทางภาคใต้นะครับของประเทศไทยนั่นเอง และก็สามารถที่จะพบได้ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับในไทยก็พบได้ทางภาคใต้เนาะครับจากสถานที่ที่ผมได้บอกไปนะครับว่าสามารถเจอเขาได้เนี่ยก็ผมขอสารภาพตามตรงเลยนะครับว่าผมเพิ่งเคยเห็นงูทางมะพร้าวดำตัวเป็นๆนะครับเป็นครั้งแรกนะครับเพราะว่ามันก็ ค่อนข้างที่จะหาดูได้ยากนะครับ เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกจริงๆอันนี้ขอสารภาพตามตรงเลยนะ ผมเพิ่งเคยเห็นงูทางมะพร้าวดำเป็นครั้งแรกนะครับโดยงูทางมะพร้าวดำเนี่ยนะครับก็จะออกหากินในเวลากลางวันนะครับโดยจะกินสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กนะครับก็คือพวกหนูอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็งูทางมะพร้าวดำนะครับเป็นงูที่สามารถขึ้นต้นไม้ได้นะครับแต่ว่าไม่ได้อาศัยอยู่บนต้นไม้ขนาดนั้นนะครับ แต่ก็สามารถขึ้นได้นั่นเองนะครับแล้วก็ อาจจะมีคำถามหลายๆคนนะครับจากที่ ถ้าใครที่รู้จักงูทางมะพร้าวนะครับก็จะเห็นได้ว่างูทางมะพร้าวเนี่ยมันเป็นงูที่เกรี้ยวกราดนะครับสำหรับงูทางมะพร้าวธรรมดาเนาะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าถ้าเป็นงูทางมะพร้าวดำแล้วเนี่ยมันจะเกรี้ยวกราดเหมือนกันไหมนะสำหรับงูทางมะพร้าวดำเนี่ยมันจะเกรี้ยวกราดน้อยกว่านะครับก็คือมันจะห้าวไม่เท่างูทางมะพร้าวธรรมดานะงูทางมะพร้าวธรรมดาเนี่ยโคตรห้าวเลย แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมยังสงสัยอยู่เพราะว่าข้อมูลของงูทางมะพร้าวดำมีน้อยนะครับคือเขาสามารถแกล้งตายได้หรือเปล่านะครับวันนี้เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าสามารถแกล้งตายได้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ หรือใครที่รู้นะครับสามารถคอมเมนต์บอกได้ไว้นะครับบอกไว้ได้ <laughs> บอกได้ไว้สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับว่ามันมีอะไรที่ผมยังไม่ได้พูดอะเพราะว่าข้อมูลของงูทางมะพร้าวดำเนี่ยมันน้อยมากนะครับผมก็ไม่รู้จะไปศึกษาตรงไหนนะครับแต่ใครที่รู้คอมเมนต์บอกกันได้ใต้ล่างคลิปนะครับโอเคครับ
มาครับเดี๋ยวเราจะทำการทดลองนะครับ ว่า งูทางมะพร้าวดำจะเกรี้ยวกราดมากน้อยขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจับเขาอยู่นะครับซึ่งปกติถ้าเป็นงูทางมะพร้าวธรรมดาเนี่ย ผมจะโดน น่าจะโดนโจมตีแล้วล่ะ แต่ตัวนี้ยังนิ่งอยู่นะครับ ยังนิ่งอยู่นะ คือผมก็ไม่รู้ว่ามัน ไม่ดุขนาดนี้เลยหรือเปล่านะครับ สำหรับตัวอื่นนะผมก็ยังไม่เคยเห็นไง แต่ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยดุนะครับ แล้วก็ยังไม่มีปฏิกิริยาของการที่จะทำร้ายผมเลยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นความพยายามในการที่จะดิ้นหนีซะมากกว่านะครับ ไม่ได้มีปฏิกิริยาที่ดุร้ายนะครับโอเคครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะไปดูนะครับว่าเขานั้นสามารถที่จะแกล้งตายได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ปกติถ้าเป็นงูทางมะพร้าวธรรมดานะครับ ผมจะกระตุ้นประมาณนี้นะครับ คือถ้า เขาโดนคุกคามมากๆเนี่ย หรือว่าเขาคิดว่าเขาสู้ไม่ไหวนะ ถ้าเป็นงูทางมะพร้าวธรรมดาเนี่ย เขาจะทำการแกล้งตายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่างูทางมะพร้าวดำจะทำได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูสักพักนะครับ ตอนนี้ก็นิ่งๆลงแล้วนะครับ แต่ขอลอง พยายามดูสักพักนะครับ คือผมก็อยากรู้ว่าผมก็ไม่รู้อะข้อมูลมันน้อยนะครับ ผมหาคลิปดูก็ไม่ได้นะครับ พยายามที่จะหาดูนะครับสำหรับใครที่ มีข้อมูลอะไรจริงๆอันนี้ผมอยากรู้จริงๆนะ คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับ ตอนนี้นะครับก็ผ่านไปสักพักแล้วนะครับ ผมก็ยังไม่เห็นนะครับว่าเขาจะแกล้งตายนะครับ คือผมก็ยังไม่อยากสรุปนะครับว่าเขาไม่สามารถแกล้งตายได้นะ เอาเป็นว่าใครที่มีข้อมูลตรงนี้โยนข้อมูลมาแล้วก็เรามาร่วมพูดคุยกันนะครับ
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวงูทางมะพร้าวดำนะครับ ก็ผมอยากจะขอย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ ว่าผมไม่ได้ทำการเลี้ยงงูที่ติดพรบนะครับ เพราะฉะนั้น อยากจะย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ ว่าไม่ได้เลี้ยงนะครับ หรือ มันอาจจะเป็นพวกที่แบบมาปั่นผมก็ได้นะ แบบคอมเมนต์ปั่นๆแบบไม่ดูวิดีโอให้จบก่อนแล้วก็มาปั่นผมในคอมเมนต์อะไรเงี้ยคือผมไม่ได้เลี้ยงจริงๆนะครับ อยากจะให้เข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ ว่าไม่ต้องมาปั่นหรอก นะ เพราะไม่ได้เลี้ยงจริงๆครับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel ผมด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย